เคลือบเซรามิกกับ AUTOPLUS แปดพัน บาทได้อะไรบ้าง ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ลูกค้าหลายท่านสงสัยว่ารถใหม่ควรเคลือบเซรามิกเลยไหม แล้วรถเก่าที่ใช้งานแล้วเนี่ยเวลาเคลือบเซรามิกจะคุ้มไหม วันนี้นะคะ แก้มก็จะมาเล่าให้ฟังว่ารถใหม่รถเก่าเคลือบเซรามิก แปดพัน บาทแล้วเนี่ยได้อะไรบ้างค่ะ ถ้าคุณเพิ่งถอยรถออกมาใหม่ เราก็จะมีการเตรียมผิวเต็มระบบและก่อน แล้วเราก็ลง Ceramic Coating นะคะ แล้วรถของคุณได้อะไรบ้าง ก็จะมีความเงาลึก วาวใส ดูแบบดำดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ฝุ่นก่อน้อย ล้างทำความสะอาดง่าย เวลาไปโดนยางมะตอยมาภายใน เจ็ดวัน สิบ วันเนี่ยล้างออกง่ายมาก ประหยัดเวลาในการล้างเยอะมากขึ้นเลยนะคะ ป้องกัน ยู วี สีรถของเราเนี่ยได้ปกป้องแต่เริ่มต้นป้องกัน ยู วี ดูใหม่ดูวาวอยู่ตลอด และมีการรับประกันในระยะ สอง ปี รอบ หก เดือนมีนัดเข้ามา maintenance นะคะสำหรับรถที่ใช้งานแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวล แพ็กเกจราคา แปดพัน บาทนี้เรามีปรับสภาพผิว ฟื้นฟูผิว ให้ดูเงาดูวาวก่อนที่เราจะลงเซรามิก แล้วเราจะได้อะไร หนึ่งนะคะ เราจะได้เกราะป้องกัน เกราะป้องกันไม่ให้สีรถเราเนี่ยดูเสื่อมลงหรือชะลอเวลาที่ที่ไม่ให้สีรถยนต์เนี่ยมันดูไม่เงาไม่วาวแล้วกันนะคะ เวลาไปโดนแดดโดนอะไรเขาจะมีความทนมากกว่า แล้วก็ความเงาเนี่ยเห็นได้ชัด ฝุ่นเกาะน้อย ฤดูฝนเนี่ยยิ่งชัดเลย กดฝนเนี่ยที่โดนเนี่ยก็น้อยมากที่จะเกิดขึ้น เวลาวิ่งลุยโคลนลุยอะไรเนี่ยก็จะบาง เราจะถ้าเราล้างรถเองเราจะรู้เลยว่าเคลือบแก้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยเวลาหน้าฝนจะล้างรถง่ายมากเลยนะคะ รอยขนแมวเนี่ยเพราะลายรถเรามันเป็นรถเก่า มันจะมีรอยขนแมวเวลาเคลือบแล้วเนี่ยรอยขนแมวมันจะดูเนียนขึ้นสำหรับการเคลือบเซรามิกนะคะ แล้วการรับประกันเนี่ยเรารับประกันหรือดูแลคุณลูกค้า สอง ปี เช่นกันรอบ หก เดือนเนี่ยมีนัดเข้ามา maintenance เหมือนกันเลยค่ะ ดูแลเต็มที่ในระยะ สอง ปีค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ รถใหม่เนี่ยได้ป้องกันแล้วก็เงาลึกตั้งแต่เริ่มต้นเลย ส่วนรถเก่าเราได้ฟื้นฟูเขา แล้วก็รักษาสีอ่ะไม่ให้มันแย่เร็วอ่ะ ไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็วแล้วกัน ราคาเดียว แปดพัน บาท ดูแลคุณลูกค้า สอง ปีนะคะ ก็ได้ได้เคลือบเซรามิกจาก Japan เก้า H ของแท้เลยนะคะ ไม่ว่ารถคุณลูกค้าจะเป็นรถใหม่หรือรถใช้งานแล้ว อยากดูแลให้เขาดูใหม่ดูเงาดูวาวอยู่ตลอดเวลา ก็แวะมาให้ AUTOPLUS ดูแลนะคะ เดี๋ยววันนี้แก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ